ครับสวัสดีพี่น้องวันนี้วันพระนะครับ เช้าวันนี้เรามาพากันไปต่อกระสูตร เด็ดลุงของเก่านะครับสวัสดีครับ ก็หนึ่ง มีคอหกสี่นะครับ ฉลากออมสิน ก็พี่น้องขอกันมานะครับ เพจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอให้โชคดีก็แล้วกันสำหรับงวดนี้นะครับหาซื้อก่อนอัน ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อ เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิด และสิ่งผิดกฎหมายนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน แนวทางก็คือแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคย ลุงลงให้นะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตาม สูตรเด็ดลุงของเก่านะครับ สามชัยพี่น้อง ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบกหามเช่นเคยนะครับบทใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิป ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่แนวทางแบ่งปันวันนี้ ในวันที่หนึ่งมีคอหกสี่ เข้าอีกแล้วนะครับ หมดแล้วก็ เข้าไปนะครับงวดนี้จะไปต่อได้หรือไม่นะครับสำหรับสูตร เข้าแล้วเข้าอีกนะ พี่น้อง สูตรพารวยนะครับ หวยพันล้าน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม ก็ไม่เข้าอย่าว่ากันนะครับ อยู่ที่ตัวเลขที่น่าจะเป็น สำหรับตัวเลขก็ จะประมาณไหนอย่างไร ลุงจะทำสูตรนะครับ สูตรพารวยหวยออมสิน ฉลากออมสินก็แล้วกันนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องก็แล้วกันเข้ามาติดตาม สำหรับลุงลงให้วันนี้ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงสถิติ แนวทางเท่านั้น สูตรนี้น่าลองนะครับ ผู้ที่ชอบนะครับ ความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลเท่านั้น ผู้ที่เข้ามา สูตรก็คือสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรหวยพารวย <coughs> หนึ่งมีคอหกสี่เข้าแล้วต้องลองลุ้น สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็น แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคย ฝากกันไว้นะครับสำหรับตัวเลขวันนี้ <coughs> ก็มีสามตัวบนหรือสองตัวล่างก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ให้พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตาม ได้ดูกันเล่นนะครับ อย่ายึดติด <coughs> ก็แนวทางก็คือแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคย ก็ลุงไม่ได้สนับสนุนนะครับให้พี่น้องมาเล่น การพนันให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณเราก็แล้วกันนะครับ ในการรับชมในคลิปนี้ สูตรพารวยหวยออมสินเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่จะนำมาก็หลายงวดก็บอกแต่ให้พี่น้องไม่ได้ลงตัวเลขให้ไม่ได้ให้ดู ท้ายคลิปก็ดี แต่งวดนี้ จะพาพี่น้องจะได้ทำบุญกันหรือไม่ จะได้ก็มาที่ลุงของเก่า ลุงส่งให้ พี่น้องว่าได้สูตรไปก็ทำไม่เป็นครับ <coughs> มันก็ สลับซับซ้อนยุ่งยากมากนะครับ จะทำไม่เป็นมันก็ถ้าทำ ไม่เป็นมันก็ไม่ถูกนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับการคิดค้นสูตร ก็เป็นเพียงแนวทาง ไม่สนับสนุนให้พี่น้องได้ ไปเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดทั้งมวลนะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ด้วย สูตรก็คือสูตรมีเข้ามีหลุดกัน งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวกันไปนะครับ สามตัวบนสองตัวล่างแตกนะครับ งวดนี้จะไปต่อได้หรือไม่นะครับก็เข้ากันมาหลายงวดแล้วนะครับพี่น้อง ก็ต้องลุ้นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยออมสินและก็ฮานอย หวยลาวหวยใหญ่หวยรัฐบาลนะครับ สูตรทั้งนั้นนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยผู้เข้ามาติดตาม ว่าจะเป็นฮานอยแล้วหวยลาวหวยใหญ่หวยรัฐบาลนะครับลุงของเก่า นอกจากธูปบอกหวย ผู้ขอหวยนะครับธูปบอกเลข ไม่ว่าจะเป็นหยดน้ำตาเทียนสำหรับวันนี้วันพระนะครับคืนนี้พี่น้องก็จะได้ติดตามกันนะครับ ที่ไลฟ์ของลุงของเก่านะครับ รับชมกันที่หน้าเพจนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปเต็มๆก็ได้กันนะครับใครไม่ตามก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นตัวไหนอย่างไร มีพิธี นะครับคืนนี้ ลุง ก็ลงให้เช่นเคยนะครับสำหรับ หยดน้ำตาเทียนลุงของเก่านะครับพี่น้องขอปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ที่ปกปักรักษาลุงของเก่าและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล พี่น้องมารับชมกันนะครับ ก็เป็นคืนนี้ กลางดึกนะครับ ทำอย่างไรแบบไหนพี่น้องเข้ามารับชม อาจจะเป็นคลิปไลฟ์สดนะครับคืนนี้ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วย ผู้ก็มาติดตามขอให้ร่ำรวยกันก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสูตรหวยพารวยสูตรออมสินนะครับหวยออมสิน นะครับสูตรพารวยหวยออมสินพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวลุง ให้พี่น้องผู้ที่เข้ามาเจ็บหน้าจอนะครับ เจ็บไม่ทันก็ย้อนคลิปดูได้นะครับตัวนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับก็เป็น คลิป YouTube นะครับ ที่ทำเป็น สูตรให้พี่น้องได้ดูกันนะครับก็ทำให้เลยนะครับพี่น้องไม่ ต้องให้พี่น้องไปทำเองครับเดี๋ยวทำไม่ถูกนะครับลุง ทำเสร็จแล้วก็ได้ตัวเลขมาประมาณนี้นะครับ วันที่หนึ่งนะครับหาซื้อก่อนด้านก็แล้วกัน ก็อีก เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ หนึ่งมีคอหกสี่เข้าแล้วต้องลองลุ้นนะครับ เข้าต่อหรือไม่ฝากไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับเดี๋ยวอ่านทวนให้ฟังนะครับ สามตัวแตกหรือไม่นะครับ สามตัวบนนะครับเก้าเจ็ดหก เก้าศูนย์หก ศูนย์หกเก้านี่คือสูตรสามตัวนะครับ สองตัวบนล่าง ได้หกคู่พี่น้อง ทำ จับสูตรให้แล้วเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับหกศูนย์ หกเจ็ด เจ็ดศูนย์นะครับพี่น้องไปกลับกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็น ออมสินงวดนี้จะแตกหรือไม่พาพี่น้อง ผู้ที่เข้ามารับชมขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับแนวทาง สูตรหวยพารวยลุงของเก่านะครับ งวดนี้ต้องลองสรุปสูตรพารวยแล้ว ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ด้วยในคลิปนี้ ผู้ที่เข้ามานะครับ แล้วก็เรื่องเล่าเช้านี้แล้วก็พูดกันภาษาซื่อนะครับ ด้วยสูตรพารวยก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาก็ขอให้โชคดีนะครับที่เข้ามารับชม จงมีสตินะครับ ใช้การใช้ชีวิตนะครับจงมีสติ ก็สัมปชัญญะของตัวเองนะครับพี่น้องดุลพินิจของท่าน ในการรับชมนะครับ ลุงทำคลิปขึ้น ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นนะครับ ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องเท่านั้น แนวทางนี้นำไป พิจารณาพี่น้อง ดูกันเองพิจารณากันเองนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแตกหรือไม่เข้าหรือไม่ก็อยู่ที่บุญและดวงพี่น้องเท่านั้น เก้าเจ็ดหก เก้าศูนย์หก ศูนย์หกเก้า นะครับผู้ที่ชอบนะครับก็ตามกันไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ผู้ชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้อง กดติดตาม ที่หน้าเพจนะครับจะได้ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์นะครับ ดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่พี่น้องนะครับเข้าไม่เข้าก็อยู่ที่ตัวท่านเอง ที่เข้ามานะครับ ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ท้ายคลิปนี้นะครับแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง การอ่านตัวให้ฟังก็พี่น้องอาจจะจดไม่ทัน ดูกันเองนะครับท้ายคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ ลงให้นะครับ รอลุ้นกันที่วันที่หนึ่งมีคอนะครับหกสี่พี่น้อง จะแตกจะเข้าหรือไม่จะเข้าจะหลุดอยู่ที่สูตรเท่านั้น ก็ลุงคิดว่าก็โอเคนะครับพี่น้อง ขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับแคปหน้าจอกันแล้วนะครับแนวทางก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยประมาณนี้ ฝากไว้นะครับ ก็ไปต่อกันคลิปหน้านะครับ สูตรเด็ดนะฮานอยนะครับ วันนี้สูตรใหม่นะครับ ฝากต่อกันด้วยนะครับสวัสดีครับ